องวะ
แท็กซี่จะไปให้มึงเลยเนาะ
คนมือเฮา เบิ่ง
สบายดีพี่น้อีง
สบายด
มาเด้อมามีหยังมากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้บ่มีให้หยังข้าวปุ้นน้ำเจียวกินเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวเฮาสิส่งรูปให้
เจียวขิงวะ
เออเออเออ
ข้าวปุ้นน้ำเจียวขิง ปรุงแล้วล่ะ
แบบของอีเปิ้ลนะ
กิน สาวซุ่ม มื้อนี้เพิ่นอารมณ์บ่ดีนางอารมณ์บ่ดี
อันอันนี้อันนี้ผักลวกนะใส่ผักลวกนำ
จักเดือนบ่ฮู้แต่ว่ายังบ่เคยเปลี่ยนหยังมีแต่อัน
ผักลวก
ข้างหลัง
แล้วก็ใส่
ผักกันจองผักกาดขาวเด้อพี่น้องผักกับแม่นมากหยังบ่นี่
เบิ่มหน่อยหนึ่ง
บางอย่างก็
ใส่เคสเอาก็ได้
พวกโทแห่ใช่ปะ
ถั่วแฮ
แห่แซ่บ ได้คนละ
ก็เป็นจะเอาอีเมลยังว่าจะจะกันเอามาขายต่ออยู่
ใส่หลายเด้อมีกะปิบ่
เข้มอ่ะ
มันเผ็ด
ไอ้เอาเจ้าเนี่ยนะพร
เดี๋ยวเขาสิส่งรูปให้ เออเออ
เอามือใส่เอื้อนมันก็จะแซ่บนะ
เอามือก็ได้อืม
ของอีหยังก่อนเจ๊
น้ำมาทางนี้
เจ็ดพัก
ซื้อด่วนละบาท
อืมเขาสิเมื่อบ้านแล้วแบบ
ว่ามันเขาสิเขาสิกินแต่ว่าเด้อ
อืม
เมื่อบ้านขายของโทรศัพท์เขาที่
อืมครับ
แซ่บบ่
ซื้อมาต้อนเมียวะนี่
ซีมือ ซีมือลูกสาวตำแจ่ว
บุญเพ่งตุกมาตุกบอลไปซะแห้ว
แม่จำก็ไปมา
ลูกสาวตำยังวะ
ข้าว
เด้ข้างหลังจังเด้
ซื้อเป๊ปซี่มากินหน่อยดู นะ
เอาคือว่าสั่งเขาละ ไม่
มากินนำกันได้ไหมแม่ข้าวพี่น่ะ
คือความแบบนั้น
อืม
บ่ซื้อตุกไงเลย
อืมความ
บ่ซ่า
เจ๊สิกินวะเป๊ปซี่
บ่
เอาน้ำดื่มเด้อต้องบอดอกเป๊ปซี่น่ะ
เข้าไหม
บ่กินน้ำอารมณ์
บ่บ่อยู่กับเขาเขาจะว่า
ดูว่าเด็ก
เป็นจะเอาแล้ว
น้ำดื่มกับเป๊ปซี่น่ะ
ที่บอกเขาเอามาพอย่านเขาเสียเวลาเขา
หวานหวานเอ้า
แซ่บเลยเนาะ ว่าความจริงแซ่บเลยเนาะ
ตัว
ก็อื้อน้ำค่อยเด้ ว่าความจริงเนี่ยแซ่บ แต่เสียที
อืมก็
จะดูบนหน้าบูด
มันเผ็ด อารมณ์บ่ดีสิวะ
นี่ เอาอันนี้ไปใส่กล้องอีเมล
หุงข้าว
อันนั้นต่างหาก
กระเด็นก็เข้าด้วยเนาะ
แล้วพี่ใส่นั้นเหียนนะ
ไม่ถั่วงอกอ่ะ
เขาคือบ่เห็นหัว
หืม
อืม
คือบ่เห็นหน้า
ไม่เป็นไผ่
คือบ่เห็นหน้าเห็นแต่ครึ่งเดียว
เห็นเครื่องเดียววะ นะ ก้มลง
จากลูกไก่มากิน
แล้วก็เข้าเมื่อกี้
น่าฆ่าไก่สี่ตัวยังกันรถ
มันบ่เห็นหน้าไป
เป็นอย่าง
อืม อืมโอเคแล้ว
ไปเลย
ไม่หอบอนะ
มัมมัม
อืม
อ้ำ
ลืม
โอ้ยกินเลยค่ะ อืมกินคือซุ่ม
กินปันควาย
โจเดิมแบบเดิม
กระเจ้ากินผักบะตุยเอาบัดงัวบัดควายกินผักคือตุยซะ
ปลาลวก
หมูเฮา
มีพุงใหญ่
มันขาวๆจังมันกินกัน
เขาว่ากินผักบะตุยฮักงึดแต่งัวควายกินผักเมียงคือตุย
ญาติกับเจ้าข่าควายหลายแล้วมาเกิดบ้านได้
เอากล้องว่าสลิปสีแดง
กล้องค่อยที่ป่านโควิด กล้องค่อยมานี่เขาแล่นเบิด โควิดยังบ่ท้อ
แต่ก็ว่าที่จริงกินหลายคนแต่ว่าเขาจะบอกเขา
เอาคนใส่เลย
ก้นนั่นแหล้วเนาะ
ฟังประจำในยูทูบนะฟัง
บ่ส้มไหมน่ะ
แม่นบ่
อันนี้นะเป็นแต่แซ่บเนาะ
อืม แซ่บได้จะบ่กินจะสิเสียใจ
จะบ่เห็นสักคน
บ่เห็นติ
บ่เห็นอยู่ภาคนี่เห็นนะ พูดพูดก็ยังเห็น
ป้าเฮ็ดหลายเท่าหลายว่ะกินบ่ได้
ปุ้นโลนึง
ประเด็กมัน
โลนึงน่ะบักอะไร
วงประเด็กขึ้นเราไม่ที่
ปลาแดกต้มก็ปลาแดกดีมัน
คนทำนี่ทางนั้นก็ให้ทางนั้น
จัง
อืม
อืม บ่ได้กินสมัครก็ละ
ยังไม่ได้กิน
คือมันไม่ตั้งคำพร
เอา
ทางนี้มันเปลี่ยนไป
มันเป็นหยัง
ทางนี้เนาะ
พอได้ว่าเห็นแล้ว
สองปีแล้วนะ นี่จะตัดไปเลยเดี๋ยวตั้งคำพรจะมาเอามาไปสอนมาก็ ก็เขาตีไปเลยมาเอาเลย
หน่วยใด
ฮัลโหล
ค่อยๆปิดเน็ตนะ
เป็นอย่าง
แล้วก็
กูด่า
หัวเรียบร้อยเลย
ไม่รับเห็นหรอพี่
อยู่พ่อคนมา
บอลนี่นะประเด็กมันยาก
อืม
ข้างพี่น้อง
ก่อน
เอางานปะนี้
จะเอายัง
มันแบบ
ชอบเลย
ร้อยสิบแปดกิกคุณของอีเปิ้ลมีแต่สามสิบสองกิกหนึ่ง
กินเบิดบ่นี่
เบิด
มันจะได้ในนะ
เอาอีกไหม
ว่าแล้ว นี่คือบริษัทการมา
นะงานเลยแล้ว
โอ้
ไล่ไป
แล้วก็มาโทรศัพท์มูเฮา
มะเขือน่ะ
เข้าขายเท่าใด
อืม
อืมเฮ็ดได้แต่สิดะก็บ่ได้
อือฮึ เดี๋ยวไปซื้อ
ตาย
อืม
เขาสิว่าเขาเอามาแล้ว
กินข้าวเฮียมาพี่ข้าวกล้องกันแล้ว
อืมอืม
เจ้าเราไปชอบกิน ตำบักหุ่งไปชอบกิน
เออเออ
อัน
เบิ่งดูอีลาจากนาทีละ
เออ
นุกมือเนาะ
หม้อข้าวได้หม้อข้าวว่า
จักละ
นะ ก็ถินอยู่นะตำหัวนี่เราบอกมา
เอาหยัง
มันเป็นเพี้ยมันเป็นเพี้ย
เอา ก็บ่กล้าใช้งาน
มันเป็นมือ
แม่วงจอมาได้มา
ลาวมีเงินแต่ล้านเดียว
ข้าวปุ้นยั่วๆจ้าแต่ก็เฮ็ดจ้ะ
มือกล้อง
เฮ้ยกินกาแฟเย็นเนี่ย
ย่านหยัง
<laughs> ถูกกระดาษนะ พักนี่ก็ได้
ก็คือเรื่องกาแฟก็เฮ็ดอยู่
พักเลยพี่น้อง
มื้อนี้บ่เน้นผัก อืม เผ็ด
แม่พอรู้
ขอบคุณก่อน ขอบคุณเลย
ดีมาพ่อย ที่ไทยมา
โชคละ
เอาจิบหน่อย
ร้อนนะพี่
คุณกดเด้อ
พูดน้ำแก้วแต่บ่
เออไปทางนั้น ถ้าที่เข้ากล้องกับเขา
เอาพี่ร้อนเขาเจ้าไทยอ่ะ
ฮะ
ฝากเขาบอกฝากจิบนะ เขาบอกว่าอย่างนั้น
ใช่อย่าง
เดี๋ยวมันจบกันยังว่า
โอ้ยกินอันนี้ก่อน
เอามานี่ก่อน มานี่สิเล่าให้ฟัง เอากินรสกินอย่างไรก็ เจ้าก็ไปใส่กินรสบ่เป็นหยังหรอก แล้วกินน้ำแดงกับปุ้นแซ่บน่ะ
ไม่เอ้ย
เดี๋ยวไว้อีหยัง ไปเบิ่งบอกกันไปเบิ่งกล้อง
อ่านตัวแล้ว
แล้วไง
ทำเมียว่า
โอ้อันนี้จังไดก็ง่ายก็เอาพกไว้เลยแหละ นี่แม่ดูซะ
จะเป็นผู้น้อยเนาะเอ้ย
เดี๋ยวบ่เห็นปากนะ
จะเป็นผู้น้อยเนาะบ่เห็น
ตุ้ยเนาะ
เอาสำหรับคลิปนี้สิลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวเหนือกินแซ่บเด้อพี่น้องเด้อเจอกันคลิปใหม่สำหรับนี้สบายดี
สบายดี กด